สารบัญ บทที่ 1 การเลือกและเตรียมไม้ไผ่-1.1 ชนิดของไม้ไผ่ ศึกษาเกี่ยวกับสายพันธุ์ไม้ไผ่ที่เหมาะสม เช่น ไผ่ตง ไผ่สีสุก ไผ่รวก ที่มีความแข็งแรงทนทานและเหมาะสำหรับการก่อสร้าง-1.2 การตัดและอบแห้งไม้ไผ่ เรียนรู้วิธีการตัดไม้ไผ่ในระยะที่เหมาะสม เช่น ตัดในช่วงหน้าแล้ง และวิธีการอบหรือรมควันเพื่อป้องกันแมลงและยืดอายุการใช้งาน-1.3 การรักษาไม้ไผ่ อาจใช้วิธีแบบธรรมชาติ เช่น การทาด้วยน้ำมันยางหรือน้ำมันมะพร้าวเพื่อป้องกันเชื้อราและแมลง บทที่ 2 การออกแบบบ้านต้นไม้-2.1 โครงสร้างพื้นฐาน ต้องเข้าใจหลักการออกแบบโครงสร้าง เช่น การกระจายน้ำหนัก การยึดเกาะกับต้นไม้ และความสมดุล-2.2 การยึดกับต้นไม้ เรียนรู้วิธียึดโครงสร้างกับต้นไม้โดยไม่ทำลายเปลือกหรือระบบราก เช่น การใช้สายรัดหรือระบบรองรับแบบไม่เจาะต้นไม้-2.3 ขนาดและรูปทรง ออกแบบให้เหมาะสมกับน้ำหนักและความแข็งแรงของไม้ไผ่ บทที่ 3 เทคนิคการก่อสร้างโดยไม่ใช้ไฟฟ้า-3.1 การตัดและต่อไม้ไผ่ ใช้เครื่องมือมือ เช่น มีดโต้ เลื่อยมือ สิ่ว และสว่านมือ-3.2 การมัดและยึด เรียนรู้วิธีการมัดด้วยเชือกธรรมชาติ เช่น หวายป่านปอ หรือการใช้เดือยไม้ wooden peg แทนตะปูโลหะ-3.3 การทำรอยต่อ จอย เทคนิคการต่อไม้ไผ่แบบดั้งเดิม เช่น การเจาะสวมเดือย การผ่าซีก หรือการทำรอยบาก บทที่ 4 ความปลอดภัยและความมั่นคง-4.1 การทดสอบความแข็งแรง ตรวจสอบจุดยึดและโครงสร้างก่อนใช้งานจริง-4.2 การป้องกันลมและฝน ออกแบบหลังคาและผนังให้ทนทานต่อสภาพอากาศ อาจใช้ใบจากหรือวัสดุธรรมชาติอื่นๆ มุงหลังคา-4.3 การขึ้นลง ออกแบบบันไดหรือทางขึ้นที่ปลอดภัย เช่น บันไดไม้ไผ่หรือบันไดเชือก บทที่ 5 ความรู้เกี่ยวกับต้นไม้-5.1 เลือกต้นไม้ที่เหมาะสม ควรเป็นต้นไม้ใหญ่แข็งแรง เช่น ต้นมะม่วง ต้นไทร ต้นจามจุรีที่มีรากและลำต้นมั่นคง-5.2 ไม่ทำลายต้นไม้ หลีกเลี่ยงการเจาะหรือทำลายเปลือกไม้มากเกินไป เพราะอาจทำให้ต้นไม้ตายได้ บทที่ 6 กฎหมายและข้อกำหนด-6.1 ตรวจสอบกฎหมายท้องถิ่น ในบางพื้นที่อาจมีข้อจำกัดเกี่ยวกับการสร้างบ้านต้นไม้ โดยเฉพาะหากอยู่ในเขตป่าหรือพื้นที่อนุรักษ์ บทที่ 7 แหล่งเรียนรู้เพิ่มเติม-7.1 งานฝีมือพื้นบ้าน ศึกษาเทคนิคจากช่างไม้ไผ่ในชุมชนหรือภูมิปัญญาท้องถิ่น-7.2 หนังสือและวิดีโอสอนทำ หาตำราเกี่ยวกับการสร้างโครงสร้างไม้ไผ่ หรือดูตัวอย่างจาก YouTube เช่น การสร้างบ้านไม้ไผ่แบบชนบท